วิธีหยุดคนที่ชอบวุ่นวายและเสือกกับชีวิตเรา ลองนึกภาพดูนะคะ คุณพยายามใช้ชีวิตของคุณเงียบๆ คุณทำหน้าที่ของตัวเองคุณไม่ได้รบกวนใคร แต่กลับมีคนบางประเภทที่อดไม่ได้ ต้องมายุ่งต้องเข้ามาเสือก ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว เรื่องความสัมพันธ์เรื่องรูปร่างหน้าตา หรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อยในชีวิตคุณ บางคนชอบตัดสินชอบพูดจาเสียดสีชอบบงการ บางคนเข้ามายุ่งโดยไม่รู้จักขอบเขต หรือบางคนถึงขั้นลากเรื่องเราไปพูดในที่ที่เราไม่อยู่ แล้วคุณก็ถามตัวเองซ้ำๆว่า ฉันไปทำอะไรให้เขา ทำไมเขาไม่ปล่อยฉันอยู่ของฉันดีๆ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบชัดๆ คนประเภทนี้คือใคร เขาเข้ามาเพื่ออะไร และที่สำคัญคือ คุณจะหยุดเขายังไง โดยที่ไม่ต้องลดตัวเองลงไปอยู่ในพลังลบของเขา ตอนที่หนึ่ง คนเสือกคือใคร ขอพูดตรงๆไม่ต้องอ้อม คนที่ชอบเสือกเรื่องคนอื่น คือคนที่ยังไม่มีชีวิตของตัวเองให้ดูแล เขาเลยเลือกดูชีวิตคนอื่นแทน เพราะมันง่ายกว่าการจัดการความยุ่งเหยิงของตัวเอง มันง่ายกว่าการยอมรับว่าตัวเองไม่ได้มีความสุขกับชีวิตตัวเอง และเพราะความเสือกของเขามันปะปนไปด้วย ความอิจฉา ความเหงา ความต้องการควบคุม และความกลัวว่าคนอื่นจะไปไกลกว่าเขา คนพวกนี้จะไม่บอกคุณตรงๆหรอกว่าเขารู้สึกด้อย เขาจะเลือกเสือกเรื่องคุณแทน เพื่อกลบความรู้สึกด้อยในใจเขาเอง ตอนที่สอง ทำไมพวกเขาถึงไม่หยุด เพราะเขาไม่รู้ขอบเขต และเขาคิดว่าการเข้าไปยุ่งกับชีวิตคนอื่นคือ สิทธิ์หรือบุญคุณบางอย่าง ยิ่งถ้าเขาเป็นญาติผู้ใหญ่เจ้านายหรือคนเคยสนิท เขาจะรู้สึกว่ามีอภิสิทธิ์ ในการพูดหรือแทรกแซงชีวิตคุณ หรือไม่บางคน ก็แค่อยากมีความหมายอยากเด่น อยากรู้เรื่องทุกอย่างเพื่อเอาไปเมาส์ คนแบบนี้จะไม่หยุดเอง จนกว่าคุณจะหยุดให้เขามีพื้นที่ในชีวิตคุณ ตอนที่สาม วิธี หยุดคนเสือกอย่างมีพลัง หนึ่ง ตระหนักให้ชัดว่าเขาไม่มีสิทธิ์ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ เอาสิทธิ์ในการเสือกคืนกลับมาเป็นของคุณ เขาอาจคิดว่าเขามีสิทธิ์ยุ่ง แต่ความจริงคือไม่มีใครมีสิทธิ์ในชีวิตคุณ นอกจากคุณเอง เขาไม่ใช่เจ้าของชีวิตคุณ เขาไม่ใช่ศาลที่มีสิทธิพิพากษา และเขาไม่ใช่เสียงของความจริงอะไรทั้งนั้น แค่ตระหนักชัดในจุดนี้ พลังของเขาที่เคยควบคุมใจคุณจะเริ่มลดลงทันที สอง ตั้งขอบเขตให้ชัดและสื่อสารแบบไม่ขอโทษ เวลาจะหยุดคนเสือกอย่าพูดแบบเกรงใจ อย่าพูดว่าขอโทษนะที่ขอพื้นที่ส่วนตัว เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องขอโทษ ให้พูดตรงๆชัดๆ โดยไม่ต้องหยาบคายแต่ต้องมั่นคง ตัวอย่างเช่น เรื่องนี้ฉันขอไม่พูดถึง ฉันสบายใจกับวิธีของฉัน ฉันไม่เปิดให้ใครตัดสินเรื่องนี้ ฉันไม่ได้ต้องการคำแนะนำค่ะขอบคุณ ฉันขอไม่ให้ใครยุ่งเรื่องนี้ การตั้งขอบเขตแบบนี้อาจทำให้เขาหงุดหงิด แต่มันคือการฝึกให้เขารู้ว่า คุณไม่ใช่คนที่เขาจะเสือกใส่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป สาม ตัดช่องทางสื่อสารที่ไม่จำเป็น อย่าให้เขาเข้าถึงคุณมากเกินไป ถ้าเขาชอบแอบส่อง Facebook คุณหรือทักมาแซะทุกโพสต์ คุณมีสิทธิ์บล็อก ลบ จำกัดการเข้าถึง ไม่ตอบกลับ คุณไม่จำเป็นต้องรักษามารยาทกับคนที่ไม่รักษาขอบเขตของคุณ การจัดการพื้นที่ของคุณเอง คือการบอกเขาว่า ฉันไม่ได้เปิดพื้นที่ให้ความเสือกอีกต่อไป สี่ อย่าป้อนพลังให้เขาอีก เวลาคุณเถียงโกรธหรือเสียใจ คุณกำลังให้พลังแก่เขาโดยไม่รู้ตัว ทางที่ดีที่สุดคือ เงียบและเคลื่อนไหวต่อไปในทางของคุณ ให้เขาเห็นว่าคำพูดของเขาไม่มีผลอะไรเลย และการยุ่งของเขาไม่ได้หยุดชีวิตคุณแม้แต่นิดเดียว ห้า จำไว้ว่าการปิดกั้นเท่ากับการดูแลตัวเอง บางคนบอกว่า อย่าไปใจแคบอย่าไปตัดใครออกจากชีวิต แต่ขอโทษนะคะ ถ้าใครบางคนทำให้คุณรู้สึกเหมือน ไม่มีสิทธิ์ในชีวิตตัวเอง เขาไม่มีสิทธิ์อยู่ในวงจรของความสุขคุณเช่นกัน การปิดกั้นไม่ได้แปลว่าเกลียด แต่มันคือการรักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมให้ใครมากล้ำเส้น ตอนที่สี่ คำเตือนทิ้งท้าย คุณไม่ต้องทำให้ทุกคนพอใจ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายชีวิตคุณกับใคร และคุณไม่มีหน้าที่ต้องทนให้ใครเสือก เพียงเพราะเขาแก่กว่ารู้จักกัน หรือเคยช่วยเหลือคุณ คุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะอยู่กับความสงบ คุณมีสิทธิ์เลือกว่าใคร ควร หรือไม่ควรอยู่ในพื้นที่ของคุณ และคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด กับการที่คุณเลือกรักตัวเองให้มากกว่าคำพูดของคนอื่น